ร้อนนี้อร่อยด้วยฟรุตตี้มะม่วงเลอแปง คนน่ารักกินเลอแปง เลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อย
สวัสดีค่ะ อยู่กับจาดีในรายการ Chef Dee Design by เลอแปง แป้งแป้ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อยูเคนะคะ อายุเจ็ดขวบค่ะ ชื่อจริงหนูชื่อเด็กหญิงณัฐยา องศรีตระกูลนะคะ วันนี้ยูเคอยากให้พี่จาดีสอนแต่งหน้าขนมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่จาดีจะสอนให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ สอนเกลี้ยงเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่เลยค่ะ วันนี้จาดีมีขนมปัง นี่ มินิปังขนมปังไส้ครีมกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ
พี่จาดีคะ แล้ววันนี้เราจะเอามินิปังมาทำอะไรดีจ๊ะ
คิดออกแล้วค่ะ วันนี้จะทำเมนูมินิปังวาฟเฟิลฮันนี่ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ เราจะต้องมาดีไซน์กันก่อนเลยค่ะ
นี่ไงคะสี เย้ นี่
เดี๋ยวเรามาวาดรูปกันค่ะ น้องยูเคชอบวาดรูปไหมคะ
ชอบค่ะ
ได้เลยค่ะ งั้นเรามาลองวาดวาฟเฟิลกัน
สีส้มนี่นะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรียกสีนี้ แล้วก็วาฟเฟิลค่ะ ชิ้นเป็นกลมๆแบนๆ
กลมๆแบนๆ
อ่า แล้วก็มีหลุมๆเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ
เย้
เย้ เก่งมากเก่งมา
เสร็จแล้
ก
ว สิ่งที่ต้องมีสำหรับเมนูในวันนี้คือ สเปรย์ออยล์น้ำผึ้ง สตรอเบอรี่ค่ะ ไข่ไก่ค่ะ วิปครีมค่ะ ส้อมค่ะ ชามผสมค่ะ เครื่องทำวาฟเฟิลค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้คือ มินิปัง ขนมปังไส้ครีมกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ พี่จาดีค่ะ เดี๋ยวพวกเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าไหมคะ
ดีเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเลยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันค่ะ
นมปัง
แกะขนมปังเลอแปงกันก่อนค่ะ
แกะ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 ยังไง
ใช่ ออกมาเลย ปึ๊บ
ปึ๊ก
นั่นแหละ
อือ
ปึ๊บ
โอ้โหกลิ่นสตรอเบอรี่หอมมาก
มาแล้วเนาะ
เปิดออกมา
อ่า
เย
โอเค้
อืมหอม
หอมขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราก็จะต้องมีอุปกรณ์นั่นคือ
ช่ำ
ใช่แล้
ทีละอัน
ว ก็จิ้มเขาเลยค่ะ นี่ให้เขาเป็นรูเลย
จิ้มทั่วๆเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทั่วๆเลยค่ะ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างๆ ข้างล่างด้วย ข้างล่างด้วยค่ะ เอาให้ทั่วใช่
ข้างใต้ด้วย แล้วต้องจิ้มทำไมเหรอคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปชุบไข่อะค่ะ ไข่จะได้เข้าเนื้อขนมปังแล้วก็อร่อยนุ่มขึ้นค่ะชิ้น
อ๋อ โอ้โห
นั่นแหละ ทั่วๆเลย จิ้มตึ้ง ห่างๆอีกนิดมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือตอกไข่นั่นเอง ช่วยพี่จาดีได้ไหมคะ
เย้ ได้ค่ะ
แรงได้เลยฮึบอีกนิดนึงฮึบอีกนิดนึงทะลุแล้วทะลุแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
อ
เยี่ยม
ี
โอเค
อีเปลือกหล่นไปด้วย
โอเค ได้เดี๋ยวพี่เอาออกให้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แล้วเราจะทำอะไรต่อคะ
ต่อไปเราก็จะมาตีไข่เหมือนไข่เจียวเลยค่ะ ตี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 ให้เข้ากันเลยค่ะตับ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 ต่อไปค่ะก็จะเอาขนมปังที่เจาะรูเอาไว้แล้วจิ้มๆมาค่ะ
อ๋อ ตี
ชุบลงไปในไข่เลย แช่เอาไว้เลยค่ะ
ใบหมดของหนูลงไปแล้วมุดไปหมดแล้
ใช่ ลงไปเลย
ว เย
อีกหนึ่งชิ้นด้ว้ยค่ะ
ไม่พอแน่เลย ไม่พออะไร
แล้วก็แช่ไว้
พอแล้ว
ห้า นาทีนะคะ ระหว่างแช่ก็สามารถพลิกด้านได้ค่ะ
โอ้ยไข่ไข่
ให้ตัวไข่เขาอะค่ะ ซึมเข้าไปในขนมปัง ขนมปังดูดเยอะๆข้างในจะได้ชุ่มแล้วก็อร่อยค่ะ น้องยูเคค่ะ มีผลงานชิ้นไหนที่ทำให้มีชื่อเสียงมั้งคะ
อืมก็ถ้าเกิดเป็นภาพยนตร์ก็จะเป็นอืมตัวพ่อเรียกพ่อ The One Ticket อะค่ะ
อื ม
แล้วก็มีเมไหนไฟแรงเกอร์
ค่ะ
แล้วก็มีมีละครนะคะละคร
เรื่องอะไรบ้างคะ
เพิ่งจบไปก็คือทางผ่านกามเทพ
ตอนนี้ก็ครบ ห้า นาทีแล้วค่ะ ขนมเตรียมพร้อมจะทำแล้ว แล้วก็จาดีก็อุ่นเตาวาฟเฟิลไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกัน อันนี้หน้าตาแบบนี้ที่เป็นตารางตารางค่ะ เรียกว่าเตาวาฟเฟิลค่ะ ก็อุ่นรอให้เขาร้อน แต่ว่าก่อนที่จะทำเราจะต้องมาฉีด spray oil กันก่อนเพื่อไม่ให้ติด
เอ
เตา นี่เป็น spray oil ถ้าใครไม่มีใช้เป็นทาเนยหรือทาน้ำมันก็ได้นะคะ จาดีฉีดลงไปเลย
โอ้โห
ปึ๊บ เขาจะได้ไม่ติดเตาค่ะ
อื
ว้าว
ม
โอเค ตอนนี้ฉีด spray oil ไว้เรียบร้อย จะเอาขนมที่พักห้าทีอะค่ะ ลงไปในเตากัน กลางเลยเยี่ยม
ฉันมาแล้วเอ้ย
ไปเล
ไม่โดนเนาะ
ยไม่โดนค่ะ เยี่ยมมาก
เย
โอเค มาอีกอันหนึ่งเดี๋ยวพี่ช่วย
้
ปี๊บ กลางหน่อย
กลางๆนะ
ว้า ไปแล้วนะ
ไปเล
หนึ่งสอง
ย
ฮึบ
เย้
มีฟองด้วย ปิดแล้วนะ
หืม
ว้าว
โอ้โหเสียง
ว้าว เดี๋ยวเราต้องรอกันอีกหนึ่งนาทีค่ะ ระหว่างนั้นน้องยูเคมีเมนูโปรดที่เป็นขนมเมนูไหนบ้างอะคะ
เมนูนี้ล่ะค่ะ หนูชอบกินวาฟเฟิลค่ะ
เมนูนี้เลยเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ทำเหมือนของโปรดของน้องยูเคเลยสิ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กลับไปทำที่บ้านได้เลยค่ะ ง่ายมากเลยเนาะเมนูนี้ แค่ไข่อย่างเดียวเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องยูเคค่ะ แล้วอยู่ที่บ้านเคยทำขนมทานเล่นกับคุณแม่อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ มีบางครั้ง
ค่ะ เป็นเมนูไหนอะคะ
เหมือนแบบเป็นคุกกี้เขาจะเอามาปั้นปั้นปั้นแล้วก็เป็นรูปสัตว์อะค่ะ
โอ้
รูปสัตว์
ย น่ารักเลย คุกกี้แล้วทำเป็นคุกกี้รสอะไรอะคะ ช็อกโกแลตชีพ butter
ก็มีมีรสวานิลา
เนย วานิลา
กับช็อกโกแลต
ปึ๊บ
เสร็จยัง
ว้าว
ปึ๊บโอ้โหสองชั้นสี่ชั้น
นี่ ตอนนี้ขนมก็สุกเรียบร้อยสี่ชิ้นค่ะ
น่ากินสุดๆ
มาดูขั้นตอนการตกแต่งสุดท้ายก่อนที่เราจะเสิร์ฟกัน จาดีมีวิปครีมค่ะ จะใช้ตัวนี้บีบลงตกแต่งจานข้างๆกันเลยป๊าบนี่
บีบลง
หลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นสตรอเบอรี่สดค่ะ หรือว่าถ้าชอบผลไม้อะไรก็ตามชอบได้เลยนะคะ ของเราเป็นสตรอเบอรี่กันค่ะวันนี้
ใช่ <laughs> วางบนวัฟเฟิลเลย
อันนี้ข้างบนนี้ข้างบนนี้
ในช่อง
อ่า เอาอีกเอาอีก
วางในช่อง
เอาอีกเอาอีก
อันนี้คือไม่ต้องโรยอะไรเลยขี้มือเราเลยแหละค่ะ
<laughs> เค็มเค็ม
<laughs> เค็มๆ
เค็มเค็มเรากันเองหนึ่งสองไปเลย นั่นแหละ ทั่วๆได้เลยค่ะ ว้าว ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็ใส่ใบมิ้นท์ตกแต่งลงไปเลย
ตรงไปตรงไหนดีเอ่ย
ตรงกลางได้เลยค่ะปิ๊ง
ตรงกลาง
ใช่
เย้
เย้
เสร็จแล้ววู้
น้องยูเคค่ะ ไหนพี่ลองเอาลูกสเก็ตอะค่ะ ลองมาเทียบกันเลยค่ะว่าเหมือนกันหรือเปล่า
ได้ค่ะ
แวบไหนดูซิเหมือนกันปะคะ
สวยงามมาก
อย่างวันนี้ ค่อยๆรักไปนานๆให้ความหวานหล่อเลี้ยงในใจไปทุกวัน ให้มันหอมอบอวลเป็นของกันและกันแม้วันหนึ่งต้องไกลกันแต่ฉันก็มั่นใจในรักเรา
เป็นยังไงกันบ้างคะ ขนมวันนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าน้องยูเคทำได้ เพื่อนๆที่บ้านทุกคนก็ต้องทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
สนุกมากค่ะ แล้วก็ น่ารักมากๆด้วย อร่อยด้วย
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องยูเคมากเลยนะคะ ที่เป็นผู้ช่วยของพี่จาดีที่เก่งมากๆวันนี้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณขนมปังเลอแปงค่ะ ที่ไหน
ที่ไหน เมื่อไหร่ก็อร่อย
เมื่อไหร่ ก็อร่อย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย สตรอเบอรี่กันดีกว่า
ไม่ต้องเป็นให้เหมือนใคร
พี่เอาชิ้นใหญ่
ต่อ
แค่เป็นเธออย่างที่เธอเป็น
เลย นี่
แค่เท่านี้ก็ดีสุขเหนือใคร
หนูตัวเล็กหนูก็ต้องกินอันเล็ก
อ๋อ พี่ตัวใหญ่กว่าสตรอเบอรี่กับวิปครีมอร่อยมากเลยนะ
แค่มองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องมาอธิบายอะไร เธอเข้าใจในแบบที่
หนูกินครึ่งไหนดีอ่ะ
ว้า
ฉันเป็น
ว แล้วก็จิ้มได้
โอ้โห
ไม่ต้องแสดงออกอะไรให้มากมาย
เลยอ่ะ เดี๋ยวพี่จิ้ม งาม
เพราะทุกความหมายมันอยู่ที่หัวใจ
อร่อย
ค่อยๆหวานเบาๆไม่
พี่ลองบ้างนะ
งามเลย
ต้องหนักเกินไป
อืม
ให้รักมันอุ่นในใจอย่างวันนี้
ก็คือแบบนี้
อร่อยจริงเนาะ
หอมมาก
ค่อยๆรักไปนานๆให้ความหวานหล่อเลี้ยงในใจไปทุกวัน ให้